ความคืบหน้าล่าสุด ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ หรือแม่น้องชมพู่จะสติหลุดหลังดื่มน้ำสาบาน จากกรณีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ กลายเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งสืบก็ยิ่งจะพบข้อพิรุธอย่างมากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถที่จับตัวคนร้ายได้ เนื่องจากไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ บนตัวของน้องชมพู่ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายกันได้เลย จนกลายเป็นเรื่องที่บาดหมางกันใหญ่โต เมื่อแม่ของน้องชมพู่หลุดปาก พูดออกมาว่าสงสัยลุงนั่นคือลุงเขยของน้องชมพู่ จนลุงต้องประกาศตัดญาติกันเลยทีเดียว แถมลุงพลก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจ แม้กระทั่งไปสาบานตามที่ต่างๆ ต่อมาตาน้องชมพู่อยากให้ครอบครัวลุงพลกับสาวิตรี กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง เชื่อว่าต้องใช้เวลากว่าที่พ่อแม่ของน้องชมพู่และลุงพลจะกลับมาสมานฉันท์กัน โดยจะพาสมาชิกในครอบครัวไปสาบาน ใครที่โกหกขอให้ตายโหงในสามวันเจ็ดวัน หลังจากที่ครอบครัวของแม่น้องชมพู่ได้ร่วมพิธีดื่มน้ำสาบาน ด้านแม่ของน้องชมพู่ก็ถูกโจมตีอย่างหนักภายหลังการดื่มน้ำสาบานโดยเพจของคุณออยศรีละผองเผือกได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า จงแยกความหมายในประโยคออกเป็นประโยคสั้นๆที่มีความหมาย หนึ่งร้อย คะแนน แฮชแท็กถึงจะสาบาน หนึ่งร้อย วัด ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ ประโยคดังกล่าวไม่ใช่ประโยคยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบ และส่วนตัวคิดว่าประโยคดังกล่าว แยกได้ตามนี้ ถึงจะสาบาน หนึ่งร้อย วัด เท่ากับ ถึงแม้จะให้ไปสาบานกันอีกสักกี่ร้อยกี่ล้านครั้งจะไปกันอีกสักกี่ที่ ไม่ว่าจะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน และตำรวจไม่มีหลักฐานเท่ากับตามนั้นเลย คือตำรวจไม่มีหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์ วัตถุพยาน พยานบุคคลไม่มีอะไรเลย ก็จับไม่ได้หรอกค่ะเท่ากับ ตรงนี้ที่ถูกต้องที่สุดคือช่องที่ต้องใช้คำว่า คนร้าย ตำรวจ ตำรวจช่วยด้วย ทางนี้ค่ะคุณตำรวจ รบกวนมากันทั้งประเทศได้ไหมคะ แวะรับครูลิลลี่มาด้วย และคุ้มกันครูมาอย่างเต็มกำลังเลยนะคะ พอดีมีครอบครัวหนึ่งสูญเสียเด็กสามขวบโดยสภาพคือ น่าจะจากการฆาตกรรม และยังตามหาตัวฆาตกรไม่ได้ ด้วยคนที่ละเอียดมากประกอบกับของอื่นๆ รวมถึงร่างน้อง แม่ได้เผาทิ้งไปหมดแล้ว คนในครอบครัวต่างน่าสงสัยและสงสัยกันเอง ครอบครัวพากันไปสาบานครัวเลยค่ะ หลังจากสาบานแล้วทางแม่เด็กพูดคำว่า ถึงจะสาบานร้อยวัด ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ จากประโยคนี้ในภาษาไทยจะเรียกว่าเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่งหรือขอร้อง ประโยคคำรับสารภาพ จะเป็นประโยคประเภทไหนคะ หรือว่าจะเป็นประโยคพูดผิด หรืออาจจะเป็นประโยคที่อะไรนะ งงจัง เคยพูดด้วยหรอ แต่ก็อาจจะเป็นประโยคความหมายพิเศษตามแต่ผู้พูดจะใช้สีข้างอธิบาย ถ้าครูลิลลี่ไม่ว่าง ครูภาษาไทยที่ไหนก็ได้ในเพจนะคะ ถ้าไม่มีครูก็ขอคนไทยในเพจก็ได้ค่ะ ช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่า น่าจะเป็นแบบไหน ไม่มีคำตอบจากคุณครูไม่เป็นไรนะคะ แต่ แฮชแท็ก ตำรวจต้องตอบแม่ให้ได้ค่ะ โดยชาวโซเชียลต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นางมั่นใจว่าทำลายพยานหลักฐานหมดแล้ว ท้าทายลูบคมตำรวจ ถึงกับเอาหลักฐานนิติวิทยามา ก็อ่อนแอเหลือเกินทำอะไรนางไม่ได้หรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บริเวณนั้นคงดลใจให้นางพูดออกมา มีงานเข้ามีงานเข้าพอนักข่าวสัมภาษณ์ นางจำบทไม่ได้ก็ใช้คำนี้ แม่เป็นผู้สูญเสียนะ วลีเด็ดของสาวิตรีเรียกคะแนนสงสาร กราบความปังของสาวิตรีเปิดใจฟังกี่ทีก็พัง สาบานหนึ่งร้อยวัด ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้ เขาที่เจอลูกยังไม่ขึ้นเลยนับอะไรกับวัดพระแก้ว วันที่สาบานตำรวจไปดูพิรุธเปล่า เจอพิรุธเต็มๆเลย มันแก้ตัวไม่ขึ้นอะ กับคำที่พูดไปจะคอยดูจะแก้ตัวว่าไง เป็นไง เจอธูปกลับหัวพูดออกมาเฉยเลย ดีไม่ดี แม่ทำท่าอม แต่ที่จริงไม่ได้ดื่มด้วยซ้ำ จะประโยคอะไรก็ตามคิดว่านางก็คงจะอธิบายแก้ต่างได้ที่ผ่านมานางก็แก้ต่างไปน้ำขุ่นๆได้แหละ และประโยคสุดท้ายนางก็จะประมาณว่าแม่เชื่อตำรวจค่ะ มันกำลังท้าทายตำรวจว่าตำรวจโง่แม่เก่งตำรวจต้องจับแม่ให้ได้นะ ตำรวจต้องหาหลักฐานให้ได้นะ เพราะแม่ทำลายหมดแล้ว ประโยคจากจิตใต้สำนึก พูดปุ๊บท่าทางปากคอสั่นไปหมดเลยออกอาการเลย หมอปลารับ แนะลุงพลปักธูปสาบานหัวทิ่ม ให้กรรมสนองคนชั่ว ชี้กินถ่าน กันยาสั่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมทีมข่าวได้เดินทางมาพบ นายชัยพลวิภาลุงของชมพู่ ซึ่งประเด็นสาบานดูมีพิรุธถึงสี่เรื่องคือ หนึ่ง ไม่ดื่มน้ำสาบาน สอง ไม่ท่องคำสาบานตามตาชาญ สาม ปักธูปกลับหัว และ สี่ กินไม้ถ่าน โดยในกรณีที่หนึ่งไม่ดื่มน้ำสาบานตนชี้แจงกรณีนี้ไม่ใช่ข้อพิรุธอะไร ตนแจ้งไปก่อนแล้วว่าตนจะไม่ดื่มหากไม่ไปวัดพระแก้ว สอง การกล่าวคำสาบานซึ่งจริงๆแล้วควรต้องกล่าวทีละคน ต้องพูดให้ชัดเจน ทุกอย่างต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นประธานคล้ายกับการกล่าวขอขมากรรม ซึ่งตนก็ไม่ค่อยพอใจ แต่พ่อตาบอกให้ทำตามตน ก็ทำตามไปอยู่สักพักหนึ่ง แต่รู้สึกขัดกับความรู้สึกขัดต่อศรัทธา จึงตัดสินใจไม่ทำและก็หยุดพูด ตนจึงตัดสินใจสาบานเดี่ยวเลย ตนไม่ได้คิดจะมาสาบานคนเดียว แต่คำที่กล่าวของพ่อตาไม่ได้มีสิ่งที่ตนคิดไว้ ตนจึงไม่กล่าว รู้สึกมันไม่หนักแน่น ไม่ชัดเจนควรจะกล่าวว่าให้วิบัติให้ตายโหงไปกับน้องชมพู่ถึงจะเหมาะสม สาม กรณีจุดธูปปักกลับหัวหมอปลาแนะนำให้ทำ เพราะคือการทำให้สิ่งที่หากมีคนที่พยายามจะทำคุณไสยหรือสิ่งไม่ดีใส่ตน จะย้อนกลับไปหาตัวคนที่ทำร้อยเท่าพันเท่า ที่ตนน้ำตาคลอเพราะดีใจที่มีคนห่วงใยตน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนที่แนะนำตนมา การทำของตนเหมือนกับการแก้เคล็ด ไม่ได้คิดอกุศลว่าคนในพิธีวันนี้จะเป็นคนคิดร้ายกับตน ตนไม่อยากจองเวรจองกรรมกับใคร ตนไม่ได้อธิษฐานอะไร จุดธูปเสร็จก็ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นก็ปักธูปยืนยันว่าการทำไม่ใช่แก้คำสาบาน สี่ การกินถ่านซึ่งจุดนี้ทำหลังจากที่ตนกราบตรงทางขึ้นถ้ำ ซึ่งตนกราบประจำหากมาที่วัด เป็นการกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน ตนกินถ่านเหมือนการแก้คุณไสยบางอย่าง ทำนองว่าหากตนไปโดนคุณไสยมาจะสามารถแก้เคล็ดได้หากกินถ่าน เพราะมีความเชื่อว่าสิ่งชั่วร้ายในตัวจะถูกขจัดออกไปจากตัวเอง ตนไม่ได้บอกใครก่อน ตนเตรียมตัวทำอยู่แล้ว โดยมีคนแนะนำมาทั้งนี้ขอยืนยันคำเดิม เรื่องความบริสุทธิ์ของตัวเอง ญาติคนไหนที่กำลังเกิดความขัดแย้งในครอบครัว ตนอยากให้รักกัน อย่าพยายามสร้างหลักฐานหรือกล่าวหาเท็จขึ้นมาเพราะอยากให้มองถึงอนาคต และคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันของญาติ ยืนยันว่าตนยังมีความหวังดีทุกอย่างกับครอบครัวนี้ เต็มใจไปร่วมพิธีอะไรที่ทำให้ครอบครัวสบายใจ ตนก็เต็มใจทำ ตอนนี้ถ้าจะกังวลคือเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ผ่านมาสองเดือนกว่าแล้ว ตนก็รอเจ้าหน้าที่ออกมาพูดว่าทุกอย่างเป็นอะไร ตนอยากให้ตำรวจออกมาบอกสักทีว่าใครที่เป็นคนทำร้ายน้องชมพู่ หมอปลากล่าวว่าเป็นวิธีแก้กรณีมีฝ่ายตรงข้ามทำคุณไสย การปักธูปกลับหัวจะทำให้คุณไสยที่ทำกลับเข้าสู่ตัวผู้ทำที่ไม่หวังดี ซึ่งเรื่องนี้ตนเป็นคนแนะนำลุงพลไปเอง เพราะลุงพลกลัวว่าจะมีการวางยาสั่งมาตั้งแต่ต้น ลุงพลไม่กลัวการสาบาน เพราะสาบานมาแล้วหลายครั้ง แต่การดื่มน้ำสาบาน ลุงพลบอกแล้วว่า ขอให้ไปสาบานที่วัดพระแก้ว อีกทั้งการสาบานลุงพลก็บอกมาตั้งแต่ต้นว่าให้สาบานกันทีละคนชัดๆ ไม่ใช่สาบานหมู่ เพราะก็ไม่รู้ว่าใครจะพูดอะไรอย่างไร แล้วไม่ต้องสงสัยที่ลุงพลสาบานเดี่ยว คำสาบานที่ลุงพลสาบานเดี่ยวนั้นหนักแน่นกว่าไหม เพราะลุงพลก็บอกแล้วว่าให้สาบานทีละคน ส่วนที่ลุงพลเคี้ยวถ่านนั้นเป็นการแก้เคล็ดเพื่อแก้ไสยศาสตร์ ทำเพื่อความสบายใจเพราะลุงพลโดนรุมหนัก ไม่มีอะไรแค่ทำเพื่อความสบายใจเท่านั้นเอง พวกสำนักต่างๆที่บอกว่าเป็นการกลับคำสาบานมันไม่ใช่ มันเป็นการตีกลับคุณไสยที่ทำใส่กลับไปหาคนทำเท่านั้นเอง ส่วนดื่มน้ำสาบานลุงพลบอกแล้วตั้งแต่ต้น ให้ไปดื่มที่วัดพระแก้ว ถ้าไม่มีรถตนจะจัดให้ ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายหาญรักษาจิต หรือที่รู้จักกันในนามเณรแอร์จอมขมังเวท เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวการทำพิธีสาบานของครอบครัวน้องชมพู่และลุงพล ท่องคำสาบานไม่ครบ ปักธูปกลับหัวรวมถึงการนำไม้คล้ายถ่านมาเคี้ยว เณรแอร์ให้ข้อมูลว่าการสาบานแล้วพูดไม่ครบนั้นแสดงให้เห็นถึงพิรุธ เพราะการท่องคำสาบานต้องท่องละเอียดท่องให้จบ การท่องไม่ครบจะไม่ส่งผลอะไรต่อพิธี และจะไม่มีผลอะไรต่อผู้ท่องคำสาบานเลย ส่วนการปักธูปกลับหัวหมายถึงเป็นโมฆะ เพราะปกติต้องการสาบานหรือทำอะไรต้องปักธูปให้ตรง ซึ่งคำว่าโมฆะในที่นี้หมายถึงการเป็นโมฆะของการสาบาน การสาบานทั้งหมดจะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น นอกจากนี้ การหยิบชิ้นไม้คล้ายถ่าน ตรงบริเวณพื้นที่ใกล้กับจุดที่สาบานมาเคี้ยว หมายถึงแก้เคล็ด แก้อาถรรพ์คำสาบาน แก้อาถรรพ์เรื่องการดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เข้าไป แต่หากตัวคนสาบานไม่ดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ก็อาจจะมองได้ว่ามีพิรุธบางอย่างหรือไม่ ส่วนในกรณีที่มีการห่อพระเครื่องพระพุทธรูปจำนวนมากไปสาบานด้วย หมายถึงให้การสาบานเกิดอิทธิฤทธิ์ ให้การสาบานศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งนำพระไปจำนวนมากๆจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น สำหรับคำแนะนำหากการสาบานจะน่าเชื่อถือและศักดิ์สิทธิ์ทุกคนต้องดื่มน้ำมนต์ หากไม่ดื่มอาจส่อพิรุธ แต่ตนก็เข้าใจว่าอาจจะกลัวยาสั่ง แต่วิธีที่ดีที่สุดคือดื่มน้ำมนต์จึงจะน่าเชื่อถือ และหากใครโดนยาสั่งก็มีวิธีแก้คือการกินใบรางจืด โดยนำไปฝนกินคู่กับมะนาววิธีนี้จะช่วยแก้ไขคนที่ถูกยาสั่งได้ อย่างไรก็ตามเมื่อสรุปความคิดเห็นเรื่องการปักธูปกลับหัวของลุงพลสามารถสรุปได้ดังต่อไปนี้ โดยพระอธิการบุญมาศีลเตโชเจ้าอาวาสวัดภูผาแอก บอกว่าไม่ใช่การถอนคำสาบาน ส่วนนายหาญหรือเณรแอร์บอกว่าโมฆะของการสาบาน และนายจีรพันธ์หรือหมอปลาบอกว่าแก้คุณไสยให้กลับเข้าหาคนทำ